สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกันกับ Aom Nisa นะคะ ที่ช่อง YouTube Aom Nisa ซึ่งไม่ได้มารีวิวนานมากๆ วันนี้อ้อมนะคะพามาดูรถตู้โฟล์คาราเวลตัวนี้เป็นตัว T6 นะคะ เป็นปี 2017 ค่ะ เลขไมล์เพียง 110,000 กิโลนะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะเลย เป็นเครื่องยนต์ดีเซล TDI 2.0 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันพิเศษยังไงค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นสีเทาเนาะล้อนะคะเป็นล้อปี 2022 นะคะ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นปี 2022 นะ ก็ยังใช้ต่อได้นะคะ แล้วก็ลายแม็กลายนี้เลย ลายสวยมากๆนะคะ แล้วก็พอเป็นตัว T6 นะคะเขาก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยค่ะเขาจะมีโครเมียมตรงนี้นะคะ ไฟนะคะก็จะเป็น LED นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าเป็นโครเมียมเนี่ยค่ะ เส้นตัดตรงนี้ อ่ะ เนี่ยคือภายนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลัง เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูข้างในนะคะว่าคันนี้พิเศษยังไง แต่เราดูข้างนอกก่อน คือเจ้าของเขาออกมาจากที่ไทยยานยนต์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าเขาจะทำออกมาได้ ดีขนาดไหนสวยขนาดไหนนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะไทยยานยนต์นะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นชื่อรุ่น Caravelle TDI นะคะเนี่ยค่ะไฟท้ายก็ดีไซน์ประมาณนี้นะคะค่ะเป็นตัว T6 เขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้แล้วนะคะเขาจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าค่ะคันนี้เจ้าของเขาเลือกมาแบบจัดเต็มมากนะคะ นี่เลยค่ะอ่ะเห็นนิดนึงแล้วว่าเบาะเป็นสีอะไรข้างในเป็นสีน้ำตาลนะคะ sunset แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมพาไปดู อันนี้เป็นระบบปรับไฟฟ้าค่ะ ให้เห็นนิดนึงก่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ค่ะ ภายใน จะเห็นอีกเบาะหนึ่งอยู่แบบนี้ คือจะบอกว่าอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะ เอนก็สามารถปรับเอนแบบเนี่ยค่ะ ที่เห็นเลยเหมือนเรานอนเป็นแบบเบาะ first class เลยนะคะ ส่วนเนื้อเบาะเนี่ยเขาก็จะเป็นเบาะดาโคต้านะคะ เหมือน BM อะค่ะแล้วก็มีหัวหมอนเนี่ยค่ะ สามารถเลื่อนได้ ที่รองเท้านะคะ ตรงนี้ footrest นะคะ ยื่นออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนที่อ้อมทำไว้ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ ก็คือปรับเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ เป็น partition นะคะ กระจกเนี่ยเขาเป็น2ชั้นนะคะ มันสามารถเปิดปิดกั้นได้ระหว่างห้องผู้โดยสารนะคะ แล้วก็คนขับนะคะ ก็มีความส่วนตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขายังเป็น2ชั้นเนาะมันก็จะเก็บเสียงนะคะ คุยอะไรกันเนี่ยก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น นอกจากตะโกนดังๆนะคะ ข้างในเขาถึงจะได้ยินเนาะตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นทีวีนะคะ ด้านล่างก็เป็นจอแสดงผลเหมือนกัน แต่ว่าข้างบนก็ยังมีทีวีจอใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนเหมือนเรานอนอยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่าอยู่บนรถที่เคลื่อนที่ได้ ตรงข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นปุ่มเหมือนทัชสกรีนนะคะ กดได้ อันนี้ปิดนะคะ อันนี้จะเป็นกระจก2ปุ่มนี้ขึ้นลงนะคะ แล้วก็อันนี้ push นะคะ กด push กดลงกดขึ้นได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเบาะหลังนะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็นั่งสบายนั่งได้นะคะ ถ้าเราเลื่อนข้างหน้าไปอีกอ่ะเราก็เหลือเยอะเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีที่พักแขนตรงนี้นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ เขาปรับไฟฟ้าเขาเอนได้อีกเขาเอนได้อีกนะคะ ข้างหลังก็ไม่ใช่ว่าไม่สบาย ข้างหลังเนี่ยค่ะ ก็นอนได้ แล้วก็ที่สำคัญเขาก็จะมีแอร์แยกออกมาอีก3ช่อง แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมีม่านบังแดดนะคะ มีม่านบังแดดเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นที่วางแก้ว กดเข้าไป นี่ค่ะ ใส่ได้2อันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อ้อมเห็นก็คือปลั๊ก เสียบด้านข้างซ้ายขวาเลยค่ะ ก็คือสามารถชาร์จแบตนะคะ จะเป็นพวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยทำงานในนี้ได้เลยนะคะ ค่ะก็มาที่ห้องโดยสารด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะอย่างที่บอกคือ เลขไมล์ 110,000 กิโลนะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ ปี 2017 ค่ะ ที่สำคัญนะคะนี่คือจอที่เขาติดตั้งมาเป็นจอ Pioneer แล้วเขาก็จะมีกล้อง 360 องศาเลยคันนี้ปกติเขาจะไม่มีนะ แต่คันนี้เขาติดเพิ่มมาเนี่ยค่ะ ความชัดบอกเลยว่าเพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีกนะคะ ครบเลยนะคะ ถ้าไปติดตั้งเองก็หลายตังค์นะคะคันนี้หลายหมื่นเลย เกียร์เขาก็จะเป็นเกียร์ DSG นะคะ เปลี่ยนเกียร์แบบไวมาก ก็มีกระจกอย่างนี้ อันนี้มีกระจกสองไฟ นะคะสองข้างเลยเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ขับโฟล์กนะคะ คนที่เป็นแฟนของโฟล์คคาราเวลเขาก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ รถตู้ยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลเนาะเขาก็จะมีความเกาะถนนดีนะคะหนึบนะคะ ขับทางไกลเนี่ยเหมาะมากๆนะคะ แล้วก็มันจะไม่โคลงค่ะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันคงจะตอบโจทย์คนที่ชอบอยู่แล้ว แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นปี 2017 เป็นตัว T6 ก็คือเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ แล้วราคาเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ ไม่ถึงล้านนะคะ ราคาจาก 1,250,000 บาทนะคะ อัปเดตคันนี้เหลือ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะก็ทักมาหาอ้อมได้นะคะ ที่ตามช่องทางที่อ้อมให้ไว้นะคะ ติดต่อมาได้เลยก็คือรอเนื้อคู่อยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อ้อมก็ต้องขอลาไปก่อน นานๆทีจะได้มีโอกาสได้มารีวิวในช่องตัวเองบ้างนะคะ เพราะว่าก็ภารกิจเยอะมากๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถคันไหนเดี๋ยวอ้อมมารีวิวนะคะ เพราะว่าอ้อมจะมาขายเป็นรถ used car นะคะ แบบยุโรปอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้องมารีวิวแล้วอัปเดตเรื่อยๆนะคะ หรือว่าใครสนใจอยากจะดูรถคันไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมมาดูเดี๋ยวอ้อมจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ไว้เจอกันนะคะคลิปหน้า บ๊ายบาย